ผมจะพยายามอธิบายเรื่องนี้ให้เข้าใจ <laughs> จริงแล้วมันไม่ต้องเข้าใจหรอก เพราะว่าไม่ได้ใช้ คือพอมันรู้สึกได้อะครับ รู้สึกได้อะมันจะเท่ากับจำได้ ทีนี้ไอ้ขาโหดที่มันดับก็คือไว้ดีนะฮะ มันเป็นภาษาศาสนศาสตร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ขาโหดที่มันดับ หมายความว่าขาโหดที่มันดับ มันดับตุ๊บเนี่ยนะครับ ไอ้ตัวที่มันดับ มันดับตุ๊บเนี่ยครับ ดับ ทีนี้เราไม่ดับตามมัน เอ้ยขอโทษ คือเราไม่ขึ้นตามมัน ขาโหด เราไม่ขึ้นตามมัน ขาโหด คำว่าโหดเนี่ยครับ คือรอบแกน ก็คือบันทึก ตัวธรรมชาติเองนะครับ มันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไร ไม่มีโหดกับหวาน นึกออกไหมฮะ คือคำว่าขาโหด มันไม่มีโหด มันไม่มีขึ้น เห็นไหม มันไม่มีโหดไม่ขึ้น คำถามว่า และไอตัวโหด ตัวโหด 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 เนี่ยมันพูดไปเรื่อย พูดไป <laughs> เรื่อย มันไปจำได้เรื่อยๆนะ ไอตัวที่ธรรมชาติมันไม่มีคำถามว่า แล้วมันบันทึกณช่วงเวลานั้นได้อย่างไร ช่วงเวลาหนึ่งเวลานั้น ช่วงเวลาหนึ่งเวลานั้น ผมก็ต้องบอกมืดกับสว่างนะครับ โอ้โห พูดจำไปเรื่อย เนี่ยทีนี้จะเพี้ยนนะเนี่ย <laughs> มันจะเพี้ยน เพราะมันคิดเอาไม่ได้ เนี่ยครับ มันคิดเอาไม่ได้ เพราะมันยังจำอยู่ งงไหม พอมันจำคิดเอาไม่ได้ ไอ้จุดที่ว่านี้มันไม่ต้องจำ ถามว่าต่อให้ไม่จำมีไหม มีครับ มีบันทึก นี่ย้อนกลับมาที่ว่าตัวขาโหด ตัวขาโกรธ โกรธ โกรธ โกรธขึ้น ขึ้น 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 นี่มันต่อต้านกบฏ กบฏเสร็จปุ๊บ มันไม่มีผล โกรธมันไม่มีผล จี้ใจดำไม่มีผล แทงใจดำก็ไม่มีผล ไม่ทุกเรื่องนะ เพราะว่าตรงนี้ถ้าพูดถึงอ่ะ เดี๋ยวก็ไปฝึกกันอีก เนี่ย ต้องไปฝึก ทีนี้มันฝึกไม่ได้ทุกคน แล้วทุกคนไม่จำเป็นต้องฝึก คิดเหรอว่าไอ้ที่มันมาไปฝึกที่ว่ามันได้อะมันได้จากที่ฝึก <laughs> เหรอ ใช่ไหมพอไปคิดว่ามันได้จากฝึก คิดว่ามันได้จากฝึก แล้วถ้ามันไม่ได้จากที่ฝึก ได้จากอะไร เอาดีนะ ทีนี้กลับกัน ยิ่งไม่ฝึก <laughs> ยิ่งไม่ได้ <laughs> ทีนี้คำว่าขาโหดขาเกิดขาดับ ขาเกิดขาดับเกิดมาแล้วมันดับ เนาะ ดับที่ขาโหด ขาเกิดดับที่ขาโหด คำถามว่าเอ้าแล้วมันอยู่ที่ดับแล้วมันไปโหดได้ไงก็มันเป็นบันทึกนะครับ เนี่ยคนพูดจะบ้าเองนะ จะเพี้ยนเองนะจุดเนี้ยจะบอกให้รู้ด้วย ว่ามันจำได้ จำได้มันก็จำไปเรื่อยมันจะหนักกว่าพูดไปเรื่อย ไอ้พูดมันเป็นอากัปกิริยาโทนเสียงภาษาเนี่ยอากัปกิริยาโทนเสียงภาษา มันออกนอก เพราะมันเป็นระบบเปิด เนี่ยเมื่อวานเนี้ย เนี่ยอยากจะให้เพื่อนสมาชิกได้มาอยู่ด้วยเพราะว่าจะช่วยจำหน่อยเพราะว่ามันจำไม่ได้แล้วจะเริ่มไม่จำพูดอะไรไว้ไม่จำแล้วทีนี้ มันเป็นระบบเปิดระบบเปิดคืออากัปกิริยาโทนเสียงภาษาอีระบบเปิดตัวนี้แหละครับคือ51อีระบบปิดตัวนี้แหละคือ49คำถามว่าทำไมถึงได้มีผลต่อหรือมันมีความรู้สึกไวเพราะง่ายๆเลยทำไมเนาะเจ้าตัวเขย่าขาโกรธ ขอโทษเจ้าตัวเขย่า มันเป็นไวเบชั่นมันเข้าสู่ชั้นลึกชั้นลึกเสร็จปุ๊บมันรู้สึกได้ ที่บอกว่ามันจะเริ่มจำได้แต่มันจะต้อง ไม่อยากใช้คำว่าฝึกอ่ะมันเขย่าให้รู้สึก แต่ในขณะที่รู้สึกมันจะได้แจ๋วฮ้อนก่อนระหว่างทางมันจึงไปตกที่สุขภาพไงครับ หมายความว่าสุขภาพมันเป็นของแถมเป้าหมายก็อยู่ว่าถ้าต้องการสุขภาพเขย่าแจ่วฮ้อนแต่ถ้าต้องการ มากกว่าแจ่วฮ้อนมันจะได้แจ่วฮ้อนก่อนเจอ สุขภาพ ทีนี้แจ่วห้ามแจ่วฮ้อนมันเท่ากับสุขภาพรู้ได้ไงมันรู้สึกได้เนี่ยมาแล้วมันก็สะสมความรู้สึก ทั้งตัวเลย คำว่าสะสมความรู้สึกก็คือความรู้สึกเบา ที่ตัวเรา ตัวช่วยก็คือตัวกินก็คือน้อยมื้อครับ ยิ่งน้อยมื้อเท่ากับเท่าไหร่ยิ่งเป็นโรคน้อย แถมยิ่งรู้ตัวเราเท่าไหร่ยิ่งเพื่อนน้อย เพราะมันจะคุยกับเขาอะ คุยกับเขาเนาะเขาจะบอกว่าเราพูดไม่รู้เรื่อง เหมือนอาเจียนตอนเนี้ย มันก็ต้องมีอะไรมีเผ่าของตัวเองมีคอมมูของตัวเอง ซึ่งตอนนี้คอมมูของที่เกิดขึ้นน่ะเริ่มเรียนรู้แล้วว่า เขาจะปลดคอยดูนะครับ ตัวที่เป็น บ่อยอะครับ เด็กเสิร์ฟ แม่งจะเป็นผู้ประกอบการเองเพราะผู้ประกอบการน่ะจะเหยียบเพราะอะไรเพราะไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ เพราะอะไรครับเพราะบ่อยอ่ะมันจะเรียนรู้ตัวมันเองได้ว่าเฮ้ย ประเด็นนี้ไม่ได้เห็นด้วยเว้ย ประเด็นนี้เห็นด้วยเว้ยและหรือประเด็นนี้ทำไมเราจะต้องรู้เรื่องเขาด้วย เพราะผู้ประกอบการมักจะชอบ <laughs> พาบ่อยเด็กเสิร์ฟ ไปรู้เรื่องเขา ในอัตราส่วนของเด็กเสิร์ฟรู้เรื่องเขาเนี่ยครับใน100คนมันจะแหลมมาสักครึ่งคน ไอ้ครึ่งคนนี้มันจะแพร่เชื้อให้คน100คนเนี่ยครับเฮ้ยมานี่มานี่รู้เรื่องตัวเราไม่ดีกว่าเหรอ เนี่ยครับ ทีนี้ผู้ประกอบการอาศัยอะไรครับอาศัยอะไรครับอาศัยการคอมเมนต์เขาอยู่ได้เพราะคอมเมนต์ครับ ถ้าไม่ได้อยู่ได้เพราะคอมเมนต์ก็สนองต่อความต้องการในช่วงวัยก็คืออีตัวขาบันทึกที่เรียกว่าถ้าพูดถึงก็คือขาโหด คืออะไรครับก็คือรวยแล้วครับอันนี้ไม่รวยก็คืออาศัยคอมเมนต์นั่นแหละครับ กฎชุมชนบอกมีคอมเมนต์มากเท่ากับเท่าไหร่มันจะเปิดการมองเห็นพอเปิดการมองเห็นนะครับมันก็จะมีอะไรครับโฆษณา เห็นไหม เห็นยังพอมีโฆษณาก็เป็นรายได้เนี่ย ได้เสียมาแล้วครับก็คือมีผลประโยชน์ มีผลที่ตกอยู่ที่ประโยชน์โดยที่บ่อยไม่รู้ตัว เนี่ย บ่อยก็อะไรครับทำงานงกๆอยู่ในออฟฟิศเป็นรายได้วันรายเดือนรายปีรายอะไรเรียนมาแทบตายปริญญาตรีโทเอกจัตวา ไปเสร็จผู้ประกอบการ <laughs> ไม่มีตัวตนจับต้องไม่ได้ไม่มีใครรู้จัก <laughs> เป็นอวตาร เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อวตารจะอยู่ไม่ได้ อวตารอยู่ไม่ได้ก็นั่นแหละครับมันเป็นยุคโซเชียล ที่มีอะไรครับดราม่าสองมุมมีอะไรครับมีผลบวกในเชิงลบอะไรทุกอย่างเห็นไหม ถามว่าคืออะไรเดิมมันมีแต่คู่ตรงข้ามใช่ไหมคือบวกกับลบล่าสุดมี paper มาแล้วว่าใครที่คิดบวกเป็นพิษนะครับ เรียกบวกสุดโต่งเรียกบวกจ๋ากับลบจ๋า เสร็จปุ๊บไอ้สุดโต่งตรงนี้ครับมันยืนยันตำแหน่งได้เหตุเพราะว่ามันมีโซเชียล เพราะอะไรเพราะสุดโต่งมันจะเข้ากับคนรอบข้างไม่ได้ป้าข้างบ้านไม่ได้แต่มีโซเชียลออกทะลุเลยครับไปในอากาศ ถามว่าทำไมมันยืนยันตำแหน่ง คือมันจะเป็นโทษหรือได้ประโยชน์ในตัวของมันเองไอ้ตัวสุดโต่งคือสุดจ๋าสุดจ๋าทั้งซ้ายและขวาถ้าสุดจ๋าภายนอกก็เป็นคดีความถ้าสุดจ๋าภายในก็เป็นเพี้ยนไป เนี่ยอยู่แค่นี้ทีนี้ ตัวของเขาของใครคนนั้นยืนยันตำแหน่งได้มากกว่าคืออยู่ได้ แต่มันได้กับตัวเองไม่เอาไปเพ่นพ่านมันก็เป็นบีธรรมดาทีนี้ ไม่งงนะเพราะการเข้า A จ๋าเนี่ยครับ A จ๋ามันสุดโต่งมันติดคดีความพอมันเป็นคดีความเสร็จปุ๊บ คือยืนยันตำแหน่งว่าเป็น A แต่ไม่เป็น A จ๋าเพราะมันจะเป็นคดีเสร็จมันเลยเป็น A แต่เวลาใช้ชีวิตจริงโอ้โห มันเป็นไทม์ไลน์ที่ไม่ใช่ธรรมชาติที่ไม่มีวิทยาศาสตร์ มันมีไอทีแล้ว มันไม่ต้องเดินแล้วมันโทรเอา เสร็จปุ๊บก็เลยกลายเป็น B หรือเดินฮอนกฮูก พอเสร็จปุ๊บถ้าเลยไปอีก ยืนยันตำแหน่งไง เป็น B จ๋าเลยไปเลยไปนะครับเหมือนเดิม B จ๋าในเชิงของการมีก็คือลืมความเป็น B ขอโทษลืมความเป็น A ไปเพราะมันเป็น B จ๋า ไม่งงปะตัวผมเนี่ย พอเสร็จ พอไม่เลย ยืนยันตำแหน่ง อยู่ได้ใช้ได้กับตัวเองจบเป็นปัจเจกไปเสร็จตั้งแต่เดียวกันเป็น B ธรรมดา กลับมาใช้แนวร่วมเพื่ออะไรครับ ง่ายๆก็เนี่ยครับ fierce กับไม่ fierce พอเป็น fierce ก็เป็น B อะไรครับเป็น B เนียน B ฉ่ำ อยู่ได้ยังทีนี้เพราะอะไรครับเพราะเกิดตู้มก็ให้อะมัน flip กลับทันทีครับ เกิดปุ๊บ flip เปิดปุ๊บ flip เกิดปุ๊บ flip มันจึงฉ่ำ หมายความว่าอะไรใช้ความเป็น B ถึง 99% ได้เลยครับ เป็นอะไรก็ได้แล้วทีนี้ ใช้ความเป็น A 1% ก็พอครับเหลือเฟือแม่ง 1% นี่มันคือพูดทั้งหมดของพื้นนะครับ พื้นแผ่น เห็นไหมยิ่งผมไปคิดผมยิ่งตัน นะ ไปคิดตัวจำ ไปคิดตัวที่มันจำมันจำได้แล้วคือจบ ไปต่อผมดันไปคิดตัวจำตันเห็นไหมพอไม่พูดตัวตัน ขอโทษไม่พูดตัวคิดแม่งหลุดมานี่เลย เนี่ยครับ ก็คือเพี้ยนรั่วมั่วกาวแป๊กไม่ขายให้แล้วนะจะไปรบผมก็ฝากอะไรครับฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับอัลกอริทึมที่กำลังเข้ามา เนี่ยฝากไป คุณก็เปิดค่าการมองเห็นให้ผม ใช่ไหมคุณกดหัวใจคุณกดคอมเมนต์คุณจะด่าบ้างแซะบ้างคุณจะเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง แต่ message ที่ผมสื่อมันจะไปถึง เพราะต้องอาศัยน้องๆหรือเพื่อนๆนะครับ ที่เปิดการมองเห็น ให้คลิปผมมันไปได้ไกลที่สุดเท่าที่จะไปได้จะสุดแค่ไหนก็ช่างมัน เพื่ออะไรครับมันจะไปเจอ รัศมีทำการรอบถัดไปในช่วงวัยเนี่ยมันมีหลายช่วง ก็ยืนยันตัวเองไปเนี่ยผมกำลังยืนยันตัวเองไปยืนยันตัวเองไปก็ใหญ่ขึ้นเห็นไหมเนี่ยเหวี่ยงใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเหวี่ยงใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ก็ดันไป นึกออกไหมฮะ มันก็มีอยู่แค่นี้ ตกลงว่า พูดไปเรื่อยเหี้ยเพี้ยนไปเรื่อยเพ้อไปเรื่อยเรียกพูดไปเรื่อยก็คือฟังไปเรื่อยเหมือนกันนะเรา ใครมาถึงท้ายคลิปเนาะเนี่ยผมก็เลยไม่ได้เล่าไอ้จุดที่เขาถามมาทันทีเลยแม่งมาถึงจุดนี้ได้ยังไงเพี้ยนครับ ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้ให้ไม่ต้องประดิษฐ์มาทั้งทางตรงและทางอ้อมโลกใบนี้จะได้อยู่ใช่ไหม